สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEESAWSEEN นะคะ วันนี้ Monthly See ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ของชาวลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 กุมภาถึง 20 มีนาคม ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความรักความสัมพันธ์รวมๆกันก่อนเนาะ เป็นพลังงานอดีตปัจจุบันอนาคตของเดือนกุมภาพันธ์ 2020 นี้ เอ้ย 2022 นี้นะคะ จากนั้นก็จะเป็นแยกสถานะคนโสด คนไม่ชัดเจน คนมีคู่พร้อมคำแนะนำค่ะ ต่อจากนั้นเป็นชีวิตทั่วไปการเงินการงานเนาะ และคำแนะนำดีๆจากช่องของเรา มาดูกันเลย ช่องของเราเนี่ย <coughs> จะเป็นการดูแบบไพ่ reverse ด้วยนะคะ ก็คือดูไพ่หัวกลับด้วย ต้องบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่เข้ามาชมช่องของเราใหม่ ทำไมต้องดูแบบ reverse ด้วยล่ะ เป็นเพราะว่าเขาจะให้ความหมายที่เคลียร์แล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค มาดูกันเลยชาวมีน ขออภัยด้วยถ้าเสียงเราแหบหรือว่ามันจะอื้อๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าเพิ่งหายป่วยนะคะ <laughs> มาดูกัน พลังงานอดีตปัจจุบันอนาคต ความรักความสัมพันธ์ชาวมีนค่ะ พลังงานอดีตปัจจุบันอนาคตเดือนกุมภาพันธ์ชาวมีน อู้ เด็กถ้วย ว้าว The Sun โอ้โห 9ถ้วยกลับหัวนะคะ 3ดาบกลับหัว 7 ไม้ ควีนดาบกลับหัวค่ะ 6ดาบ 10ดาบกลับหัว 8เหรียญกลับหัว ใต้สำรับเป็น 10เหรียญกลับหัว โอเค สักครู่ สักครู่ ชาวมีนนะคะ <laughs> ชาวมีน ที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณพยายามมากๆเลยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าถ้าหากว่าคุณเป็นคนโสดเนี่ย คุณน่าจะได้พบเจอกับใครบางคนผ่านการทำงาน หรือว่าผ่านกิจกรรมอะไรบางอย่าง การออกกำลังกาย หรือว่าสิ่งที่คุณทำในชีวิตประจำวันอย่างนี้ก็ได้นะ กิจกรรมในชีวิตของคุณน่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานข้าวหรือไปนู่นไปนี่ก็ตาม แล้วก็คนคนนี้เหมือนเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณ แล้วก็ เหมือนทำให้ความรักของคุณเนี่ยสดใสอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเนี่ยมันมีเด็กถ้วยมันมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ทำให้ใจคุณฟูอีกครั้งหนึ่ง นะคะด้วยพลังงานของ3ดาบบวกกลับ เนาะ แล้วก็เดอะซัน นะคะ แต่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็น9ถ้วยหัวกลับกับควีนดาบหัวกลับ ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมีการ ไม่เติมเต็มหรือว่ามันยังขาดอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อาจจะขาดความมุ่งมั่นหรือว่า มุ่งมั่นในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงฝ่ายคุณก็ได้อาจจะหมายถึงฝ่ายเขาพลังงานสลับกันได้นะคะ ความมุ่งมั่นหรือว่าอาจจะขาดความชัดเจนอยู่เนาะบางคนบางท่านความรักที่ผ่านมามันก็ดีแหละแต่มันแค่ยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะคะหรือว่าความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้มันยังไม่มีสักเท่าไหร่ คำแนะนำเป็น6ดาบ ถ้าหากว่า6ดาบเนี้ยถ้าเป็นคนโสดนะคุณอาจจะได้พบเจอคนใหม่ๆหรือว่าคนที่ถูกใจ ใน ผ่านการเดินทางก็ได้นะคะหรือว่าระหว่างการเดินทางการท่องเที่ยวนะหรือว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนมันดูไม่มันไม่ยุติธรรมเท่าไหร่หรือว่ามันไม่เติมเต็มเท่าไหร่เนี่ย ไพ่ต้องการที่จะให้คุณเนี่ยถอยออกมาก่อนเพื่อที่จะให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นหรือว่าการที่คุณออกมามันอาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะทำให้ตัวเขาหรือการแสดงออกของเขาเนี่ยมันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นคุณอาจจะได้รู้อะไรบางอย่างหลังจากที่คุณถอยออกมาแล้วจากความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าณตอนนี้เวลาเนี้ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆด้วยพลังงานของเด็กถ้วยกับเดอะซัน นะคะแต่ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยอย่างที่เราบอกว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะการถอยออกมาจะทำให้คุณเนี่ยผ่อนคลายตัวเองมากขึ้นหรือว่าคลายเครียดกับสถานการณ์ที่ต้องเจอมากขึ้นนะเพราะว่า จริงๆแล้วอะความคิดของคุณอะคุณรู้สึกว่าเอ้ยก่อนหน้านี้มันก็เป็นอะไรที่ดีมันมีความสุขมากๆเลยแต่ทำไมในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยคุณรู้สึกว่ามันเหมือนความสุขตรงนั้นมันหายไปแล้วก็ มันดูไม่ค่อยเติมเต็มหรือว่ามันดูไม่ค่อยพัฒนาสักเท่าไหร่มันก็เลยกลายเป็นว่าบทสรุปเนี่ยได้เป็น10เหรียญกลับหัวนะคะ คือมันจะรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงแล้วก็ไม่ชัดเจนเท่าที่ควรเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบแยกสถานะนะคะ คนโสดกันก่อนเลยคนโสดชาวมีนค่ะ คนโสดชาวมีน อันนี้เป็นดวงรวมๆนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วย ลืมบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้ว <laughs> ลืม ไม่ได้ทำคลิปนาน <laughs> คนโสดชาวมีนนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 9เหรียญ The Star 4ถ้วย โอ้โห Strength The World กลับหัว สองไม้กลับหัวชัดเจนว่าคนโสดชาวมีนยังไม่ได้มีท่าทีที่จะสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าโอเคแล้วกับชีวิตตอนนี้ที่ได้ใช้เวลากับตัวเองบ้างนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณยังไม่ค่อยโอเคกับ เหตุการณ์ของความรักที่ผ่านมาในบางท่านยังเยียวยารักษาจิตใจไม่ได้ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณพยายามเยียวยารักษาจิตใจ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะไปต่อกับคนใหม่ๆจริงๆนะคะ สักครู่เนาะ มาต่อค่ะ มืดมากๆเลยเมื่อกี้ <laughs> เนาะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณอะเมินความรักไปเลย แล้วคุณรู้สึกไม่พร้อมจริงๆ คุณรู้สึกว่า เอ้ย เรายังไม่อยากที่จะเปิดใจนะตอนนี้เวลานี้ แล้วก็ยังไม่อยากที่จะหาใครเข้ามาเติมเต็มหรือว่ามาแทนที่คนเก่าๆ เพราะว่าณตอนนี้อยากที่จะรักตัวเอง แล้วก็เยียวยาแผลเก่าให้มันดีซะก่อนนะคะ ดู Whisper of Love กันดีกว่า Whisper of Love ต้องการที่จะกระซิบบอกอะไรคะ Whisper of Love ต้องการที่จะกระซิบบอกอะไรชาวมีน คนโสด Love who you are นะคะ You are divine, delightful and deserving of the wonderful things life has to offer ช่วงนี้มันช่วงเวลาที่คุณรักตัวเองจริงๆ เพราะว่าไพ่ก็มากระซิบบอกให้คุณรักในสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยแหละ คุณเนี่ยเป็นอะไรที่ กำหนดโชคชะตาชีวิตของคุณอยู่แล้ว คุณเป็น แสงให้กับชีวิตของคุณ คุณสมควรที่จะได้รับสิ่งมหัศจรรย์นะคะ ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เนาะ โอ้ เจ็บคอมากๆเลย แทนที่จะหายคงจะไม่หายแล้วแหละ <laughs> โอเค มาดูนางฟ้ากันต่อเลยค่ะ ก็อยากทำคลิปให้เพื่อนๆจริงๆนะ ไม่อยากให้แบบรายเดือนหายไปอ่ะ <laughs> นางฟ้าต้องการที่จะบอกอะไรแนะนำอะไร Passion นะคะ ในบางท่านเนี่ยตัวคุณอาจจะมี passion ให้กับสิ่งอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ เนาะ <laughs> แต่ ก็อย่าที่มีกำแพงหรือว่าปิดกั้นตัวเองมากขนาดนั้น เพราะว่า give your relationship a chance ให้โอกาสกับความรักหน่อยเนาะ heart to heart conversation ในบางท่านน่ะเหมือนกับว่าถ้าคุณยังดิวอยู่กับคนเก่าๆเนี่ย เป็นไปได้ว่า มันเหมือนกับว่าอยากให้คุณเปิดใจคุยกับคนเก่าๆ หรือว่าให้โอกาสคนคนนั้น หรือถ้ามีใครเข้ามาในชีวิตของคุณตอนเนี้ย อยากให้คุณให้โอกาสเขาลองเปิดใจลอง คุยกันแบบเปิดอกดูนะคะ เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกัน จริงๆจังๆ <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อมก็ใช้เวลากับตัวเองไปก่อน คือ รักตัวเองเอาตัวเองเป็นที่ตั้งไว้ก่อน เนาะ อ่ะ มาดูต่อที่คนไม่ชัดเจนค่ะ <coughs> ไพ่ชัดมากคนโสด <laughs> ชัดมากคุณไม่ต้องการใครตอนนี้ฉันไม่ได้ต้องการอะไรใครเลย คนไม่ชัดเจนค่ะ คนไม่ชัดเจนชาวมีนนะคะ เดือนกุมภา 5เหรียญ 9ดาบกลับหัว 2ดาบกลับหัว 5ถ้วยกลับหัว 7ดาบ ใต้สำรับเป็น 2ถ้วย โอเค เดือนกุมภาพันธ์นี้เราคิดว่าชาวมีนน่าจะจับผิดอะไรเขาได้อะไรบางอย่างเนาะ หรือว่าความลับบางอย่างเนี่ยมันได้เปิดเผยออกมาแล้วนะคะ สิ่งที่คุณลังเลใจหรือว่าสิ่งที่คุณไม่แน่ใจมาโดยตลอดเนี่ย คุณรู้แล้วว่า มันเป็นจริงอย่างที่คุณคิดหรือว่าสัญชาตญาณของคุณเนี่ยแม่นจริงๆ คนคนนี้อาจจะ เหมือนแบบทำอะไรลับหลังหรือว่าอาจจะไม่ได้บอกอะไรคุณหมดก็ได้ เขาอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่าง ในบางท่านเนี่ยหนักไปเลยก็คือเขาอาจจะไม่ได้จริงจังอย่างที่เขาพูดหรือว่ามันมีบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ที่ยังเป็นความลับยังปกปิด ซ่อนเร้นกันอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันทำให้ตัวคุณกดดันแล้วก็อยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เพราะคุณอยากที่จะปล่อยวางแล้วก็ไม่อยากที่จะเครียดกับความสัมพันธ์นี้อีกต่อไป แล้วคุณก็ไม่รู้สึก เสียดายด้วยกับการกระทำของตัวเองในครั้งนี้ที่เดินออกมา มันเหมือนกับว่าคุณจะไม่เสียใจในสิ่งที่คุณตัดสินใจในครั้งนี้ เนาะ ว้าว โอ้ คุณอาจจะรู้สึกว่าเราดูเหนื่อยๆกับการอ่านไพ่นะคะ เรากลัวว่าจะมีคอมเมนต์แบบนี้ขึ้นมา เหนื่อยสิ เพราะว่าเรายังไม่หายดีนะ <laughs> เจ็บคอมากทุกคน เป็นหวัดนะคะ ไข้หวัดใหญ่จ้า Whisper of Love ค่ะ Back to what you love นะคะ เห็นไหม คุณน่าจะเดินออกมาจากสถานการณ์ที่มันแย่แล้วก็มัน toxic จริงๆ Whisper of Love ก็ยังจะกระซิบบอกอีกว่า ถอยออกมาแล้วก็กลับมาในจุดที่คุณรักดีกว่า จุดนั้นอาจจะเป็นจุดที่ตัวคุณนี่สมควรที่จะได้รับนะคะ สมควรที่จะได้รับความรักหรือว่าความรู้สึกดีๆ หรือว่าความสุขจาก สิ่งอื่นๆ สิ่งที่มันคู่ควรแก่คุณน่ะ อะไรที่ไม่คู่ควรฉันก็จะปล่อยไป <laughs> ประมาณนี้เลย มันเหมือนกลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ใบเนี้ย นางฟ้าต้องการที่จะบอกและแนะนำอะไรอีก ขอสิ่งที่นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำหน่อยค่ะ <coughs> ชาวมีนะ คนไม่ชัดเจน Unrequited love ความรักเนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่เคมีไม่ตรงกัน หรือว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยากที่จะไปต่อก็ได้เนาะ เขาอาจจะทีเล่นทีจริง หรือว่า <laughs> ทำไมฉันพูดไม่ชัด เขาอาจจะทีเล่นทีจริง หรือว่าเขาอาจจะมาแบบ เล่นเกมกับเราหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าอยากให้คุณเนี่ย อย่าไปมองความรักในแง่ลบนะคะ คือมองในแง่บวกเขาไว้ เพราะว่าบางครั้งอะความรักอาจจะไม่ได้แย่ แต่ที่มันแย่เพราะว่าเราไปเจอคนแย่ๆ เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนไม่ชัดเจน โอเค ไปดูต่อกันที่คนมีคู่นะคะ <coughs> คนมีคู่ค่ะ ชึบชึบชึบ คนมีคู่ชาวมีน <laughs> อะไรเนี่ย คนมีคู่ชาวมีน เดือนกุมภาพันธ์ คิงดาบกลับหัว ควีนถ้วย 1 เหรียญ 3 เหรียญ โอ้ ควีนดาบ โอเค ใต้สำรับเป็นเด็กไม้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณกับคู่ของคุณเนี่ย <laughs> น่าจะมีปัญหาอะไรกันบางอย่าง อาจจะความคิดไม่ตรงกัน หรือว่าทัศนคติอะไรบางอย่างที่ อ๋อ มันไม่ไปด้วยกันเลยในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย คนนึงเหมือนกับว่า อยากที่จะพอแล้ว หรือว่า มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ตัวคุณ เขาอาจจะยอมคุณก็ได้เนาะ หรือว่า เขาอาจจะเหมือนกับล่อแร่ล่อแหล่แม้ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยเหมือนกับ ไม่ค่อยทำตัวไม่ค่อยเหมือนเดิม หรือว่าอาจจะเปลี่ยนไปหรือไม่ค่อยมุ่งมั่นดูไม่ค่อยจริงจังกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่จริงจังในแง่ร้ายๆอย่างนั้น แต่ว่าเขาอาจจะหล่อแหล่หล่อแหล่หรือว่าอาจจะไม่ได้หนังใจคุณสักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณเป็นควีนดาบตรงนี้ <laughs> คุณเต็มไปด้วยความรักและคุณต้องการความเอาใจใส่และความชัดเจนจากเขาคนนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีการได้มาพูดได้มาคุย แล้วก็อาจจะมีการได้มาปรึกษาหรือว่าเปิดอกพูดคุยกันก็ได้ เพื่อที่จะได้มองหา วิธีการหรือว่ามองหาหนทางของความสัมพันธ์นี้ให้มันเข้าร่องเข้ารอยหรือว่าเป็นไปในแบบที่คุณทั้งคู่เนี่ยสามารถไปด้วยกันได้ ก็คือเหมือน มากันคนละครึ่งทาง <laughs> มาคนละครึ่งทางแล้วก็มาปรับมาจูนกันนะคะ โอเค ตัวเขาเหมือนเหนื่อยๆเหนื่อยๆอ่ะเป็นคิงดาบกับหัว มาต่อกันค่ะ Whisper of Love ค่ะ ตกใจนะว่ากล้องตัดไปตอนไหน <laughs> Whisper of Love ต้องการที่จะกระซิบบอกอะไรเอ่ย <coughs> Back to what you love นะคะ Re-evaluate พูดถูกไหมเนี่ย <laughs> อ่านถูกไหมเนี่ย You deserve นะคะอ๋อคล้ายๆกับ คนไม่ชัดเจนเลยนะ แต่ว่าการที่กลับไปหาสิ่งที่คุณรักเนี่ย อาจจะเป็นการที่คุณกลับมาปรับจูนหรือว่ากลับมาพูดคุยกันก็ได้เนาะเหมือนเขาอะเป็นสิ่งที่คุณรักแล้วก็มันอาจจะมีการกลับมาปรับจูนปรับตัวปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อได้อะ มาดูกัน นางฟ้าต้องการที่จะบอกและแนะนำอะไรคะ คนไม่ชัดคนมีคู่สิ <coughs> Worth waiting for นะคะ มันคุ้มค่าแก่การรอคอยอยู่แล้ว นี่ไง มีใครบางคนเนี่ยอาจจะมีความลับหรือว่าอาจจะไม่ได้เปิดเผยอะไรตรงๆกับคุณ มันก็เลยต้องมีการมาเคลียร์มา คุยกันเนาะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ว่ามันมีเรื่องของการแต่งงานหรือว่าการมั่นหมายเกิดขึ้นแน่นอน คนคนนี้อาจจะเป็นคนคนนั้นที่จะเป็นคนใน วันสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้ นะคะ มาต่อกันชีวิตทั่วไป ต้องขออภัยด้วยนะจะดูเหนื่อยๆเพราะเจ็บคอมากๆเลยตอนนี้ทุกคน เหมือนจะหายแล้วนะแต่น่าจะไม่หายแล้วแหละน่าจะเป็นต่อไปนะคะ <laughs> อ่ะ โอเค อยากทำคลิปให้ทุกคนน่ะ คือกำลังคิดว่าก่อนหน้านี้คิดว่าหรือว่าจะข้ามไปดีกุมภาไม่ต้องมีแล้วมันรีซีเพราะว่าคอไม่ไหวจริงๆนะคะ แต่ว่าโอ้ไม่ได้ มันไม่ได้สิ มันต้องทำอ่ะ <laughs> มาดูกันค่ะ ชีวิตทั่วไปชาวมีนนะคะ ชีวิตทั่วๆไปชาวมีน เดือนกุมภา 3เหรียญกลับหัว ควีนถ้วยกลับหัว 1เหรียญกลับหัว เด็กเหรียญกลับหัว The Moon โอเค ท้ายสำรับเป็น5ถ้วย ชาวมีนนะ เดือนกุมภาพันธ์นี้คุณอาจจะได้เจอกับเรื่องอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด หรือว่าตัวคุณอาจจะเจอกับความผิดหวังก็ได้นะคะ หรือปมในอดีตอะไรบางอย่างมันมาจี้ใจดำ หรือว่ามาแทงใจดำ หรือมันจะเป็น ปมอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่ายังค้างยังคาอยู่ในใจ แล้วก็เอาออกไปไม่ได้สักที เนาะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างหรือสภาพแวดล้อมสักเท่าไหร่ มันเหมือนมันไม่ได้เป็นไปอย่าง มันไม่เป็นไปตามแผนที่ตัวคุณวางไว้เลยด้วยพลังงานของสามเหรียญตรงนี้ แถมคนอื่นๆก็เหมือนกับว่าไม่ support แล้วก็ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจคุณเท่าที่ ควรนะคะ ตัวคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ อ่อนไหวง่ายหรือว่าคิดมากมากๆเลยเนาะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ทางด้านของสุขภาพจิต สุขภาพใจนะคะ มันจะต้องเจอกับความไม่แน่นอนหรือว่าโอกาสอะไรบางอย่างที่คุณต้องพลาดไป เนาะ ใช่ มันเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะน่าจะมีแผนการอะไรที่คุณตั้งไว้วางไว้ แล้วก็พอมันผิดแผนไปหมดเนี่ย มันเป็นอารมณ์ที่ตัวคุณค่อนข้างที่จะรับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แถมยังไม่มีใครเข้าใจคุณอีก อะไรประมาณนั้น ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ ขุ่นมัวเลยทีเดียวเนาะ ก็ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับชาวมีน มาดูเรื่องการงานกันดีกว่า ไม่ค่อยสบอารมณ์นะ ชาวมีนเดือนกุมภาไม่ค่อยสบอารมณ์ <coughs> การงานค่ะ The Fool นะคะ โอเค The Magician มาอยู่ The Emperor นะคะ 10 ดาบกลับหัว The Emperor กลับหัว 10 ดาบกลับหัว 3 ดาบกลับหัว ได้สำรับเป็น Chariot โอเค เดือนกุมภาพันธ์นี้คุณอาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างที่ มันเป็นการตัดสินใจที่มันอาจจะยังไม่ได้รอบคอบมากเท่าที่ควรนะคะ ด้วยพลังงานของ The Fool อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ ต้องคิดให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าก่อนที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่ด้วยความเก่งกาจแล้วก็ความเฉลียวฉลาดแล้วก็ไหวพริบความสามารถของคุณเนี่ย เราคิดว่าคุณสามารถแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของตัวเองได้ เพราะว่า 1แล้วก็คือความสามารถของคุณเลย 2ก็คือ คนแวดล้อมของคุณหรือว่าแม้แต่หัวหน้างานของคุณเนี่ย คุณอาจจะต้องทำงานกับคนที่เผด็จการนิดนึง หรือว่าลูกค้าจะเรื่องเยอะนิดนึงนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่คุณก็ไม่ซีค่ะ ยังไงฉันก็เก่งอยู่แล้ว ฉันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทั้งหมด แล้วก็มองหาทางออกได้สบายๆนะคะ คุณก็เลยไม่ได้ซีเรียสหรือไม่ได้คิดมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะมีข้อผิดพลาดจากการที่อาจจะหมายถึง เกิดจากตัวเราเนี่ยแหละข้อผิดพลาดหรือว่าอาจจะเกิดจากตัวคนอื่นก็ได้ เนาะ แต่คุณก็สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่ให้มันลุล่วงเสร็จสรรพต่อไปได้ นะคะ คุณเก่งมากๆเลยนะ ชาวมีนเดือนกุมภาพันธ์นี้การงานเนี่ย มาดูการเงินกันดีกว่า การเงินเดือนกุมภาพันธ์ชาวมีนค่ะ โอ้ยมืดมืดสว่างสว่าง เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง การเงินนะคะ ทนดูแสงสะท้อนแป๊บนึงนะ <laughs> การเงิน The World หัวกลับ King ดาบ 9 ดาบนะคะ 8 ดาบ โอเค <laughs> คิงไม้หัวกลับ ได้สำรับเป็น1ดาบ สักครู่นะทุกคน ปิดม่านให้เมื่อกี้ การเงินนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราวางแผนหรือว่าเราคาดหวังไว้ เป็นไปได้ว่าชีวิตทั่วไปที่เราอ่านไปเมื่อกี้ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินหรือเปล่า มันดูมีอะไรที่ผิดแผน ดูมีอะไรที่เนี่ยคุณกังวลไปหมด คุณเครียดมากๆเรื่องการเงิน มันเหมือนกับคุณน่าจะเจอกับปัญหาที่มันยากที่จะแก้ มันไม่มีทางออกจริงๆ ไม่รู้ว่าจะไปขอความช่วยเหลืออะไรยังไงกับใครนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะมุ่งมั่นแล้วก็ทำทุกอย่างแก้ไขปัญหาทุกอย่างเนี่ย ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ มาดู Oracle กันดีกว่า กดดันนิดนึงนะเรื่องการเงินนะ แต่ถ้าคุณเด็ดขาดแล้วก็คุณแบบชัดเจนแน่นอนเนี่ย เราคิดว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็ไม่ได้ ยากเกินความสามารถของชาวมีนหรอกสู้ๆ มาดู Whisper ไม่ใช่ Whisper สิ Oracle Oracle จ้า อะไรอ่ะ ไม่เคยได้เลยอ่ะ Lorelai เหรอ Lorelai เหรอ เฮ้ย ขอโทษด้วยถ้าอ่านผิดนะ <laughs> ใบนี้ไม่ค่อยออกเลยอ่ะ Oracle อยากบอกอะไรอีก Ambush fear with your fiercest dream. สิ่งที่ Oracle อยากบอกอยากแนะนำค่ะ ได้เหมือนชาวกลุ่มเลย Unbound Releasing Soul Pattern Contract and Past Life นะคะ ใบนี้เขาพูดถึงการตัดสินใจในชีวิตของคุณนะ มันเหมือนกับว่าชาวมีน ในเดือนกุมภาพันธ์คุณอาจจะเจอกับเรื่องของความผิดหวังหรือว่าเรื่องของการสูญเสียที่ทำให้สภาพจิตใจของคุณเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสภาวะจิตใจของคุณ คุณจะเยียวยาหรือว่าคุณจะเยียวยาตัวเองหรือว่าคุณจะจมอยู่กับอดีต จมอยู่กับสภาวะอารมณ์ที่มันไม่ค่อยโอเค หรือว่าจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ แต่สภาวะอารมณ์เหล่านี้มันจะส่งผลต่อเรื่องอื่นๆในเรื่องการงานหรือว่าในเรื่องชีวิตทั่วไปของคุณด้วยนะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ มันเหมือนเป็นการเตือนนิดนึงเนาะไพ่ใบนี้Ambush fear with your fearless นะคะ dream มันเหมือนกับว่าไม่ต้องไปกลัวหรอก สิ่งที่เข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เรากลัวหรือว่าเราอาจจะไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองฝันหรือความฝันหรือความมุ่งมั่นของตัวเองนะคะ พุ่งชนไปเลยเนาะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะใบนี้ Unbound ตัวคุณจำเป็นที่จะต้องปลดปล่อยตัวเองจากอดีตที่ผ่านมาหรือว่าจากความผิดหวังต่างๆ เพื่อที่จะให้ชีวิตของตัวคุณเนี่ยเดินหน้าต่อไปให้ได้เนาะ โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Monthly See เดือนกุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีน วันนี้ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเราต้องขออภัยด้วยเรื่องเสียงนะคะ อ๋อมันอาจจะดูเหนื่อยๆนิดนึงนะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เจ็บคอมากแต่ว่าวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ ก็ไปเจอกัน Monthly See เดือนหน้า บ๊ายบาย